สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวนาฬิกาแฟชั่นที่เรียบหรู และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่สุดของยุคนี้ ต้องจัดตัวนี้เลยจ้า xgear รุ่น TR 500 นาฬิการุ่นนี้มาพร้อมฟังก์ชันที่ครบครันเลยนะคะ นาฬิกาทุกเรือนมาพร้อมกล่องเหล็กสุดพรีเมียม และใบรับประกันศูนย์ไทยด้วยนะคะ รุ่นนี้หน้าปัดดีไซน์สวย เรียบ หรูไม่ซ้ำใคร ที่ออกแบบมาโดยมีวงกลม 3 วง ที่สามารถดูฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ได้ ซึ่งเข้ากันได้อย่างลงตัวกับตัวเรือน ที่ทำมาจากสเตนเลสแท้ 100%เป็นข้อเงาสลับด้าน ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานในเรือนเดียวค่ะ นาฬิการุ่นนี้สามารถ mix and match ได้กับทุกสไตล์การแต่งตัว นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าเรือนแสดงเวลาแบบ 2 ระบบ คือแบบเข็ม และแบบดิจิตอล รุ่นนี้ยังแสดงวันและวันรายสัปดาห์ มากกว่านั้นยังมีฟังก์ชันตั้งปลุกและจับเวลาได้ด้วยนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้อยู่ที่ระบบไฟแบบ LED ที่ให้ความสว่างกับหน้าปัด ที่ทำให้ดูเวลาได้ง่าย ดูดีมีสไตล์ เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ เราจะมา test กันน้ำกันนะคะ รุ่นนี้กันน้ำได้ 100%นะคะ รับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนค่ะ xgear รุ่น TR 500 มีให้เลือกช็อปทั้งหมด 4 สีนะคะ คือสีดำ สีเงิน สีทอง และสีไทเทเนียมค่ะ heydude watch เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้อง ทุกเรือนมาพร้อมการใบรับประกันศูนย์ไทย 1 ปี มีปัญหาเราส่งซ่อมศูนย์ให้เลย หรือกรณีรับของแล้ว สินค้ามีปัญหา หรือมีตำหนิภายใน 7 วัน เรายินดีจัดส่งเรือนใหม่ให้เลยนะคะ ซื้อกับตัวแทนบริการหลังการขาย สบายใจแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้ราคา 1,990 บาท เราไม่ขายนะคะ จัดไป 100 ท่านแรก ราคาเพียง 790 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 790 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อใต้คอมเมนต์ หรือใน inbox ได้เลยนะคะ น้องๆรอให้บริการอยู่นะคะ